เริ่มการแข่งขันครึ่งหลัง โอ้โหครับมีลูกเล่นนิดหน่อยอบต.นอก จะเอาประตูเพิ่มหรือเปล่าสำหรับทีมอบต.นอก
ฟินิกซ์ ถอยหน่อยลูก อุ้ย ออกละ ไปพี่
คู่ต่อไปครับประชาชนนะครับ คู่ต่อไประหว่างเด็กดอนเจอเด็กเซียน มัน
หลังเข้า
เด็กดอนกับเด็กเซียนเตรียมด้วยพร้อมด้วยคู่ต่อไปประชาชน เด็กดอนกับเด็กเซียนนะครับคู่ต่อไป
ไปหน้าเลย พามาพามาไม่เข้าพามา ไปได้เลยผู้พา
ฟินิกซ์
ฟินิกได้ เยี่ยมดี เปลี่ยน
สวย
ไปข้างหน้าก่อน เติ้ล เติ้ลเติ้ล ซัดได้ซัดเลยวิ่งว่าบอลนะ
เล่นบ้านหลังเว้ยเรานั่งข้างในบ้านหลังเว้ย นั่นไอ้นั่นก็ เอาคู่ต่อไปนะประชาชนนะครับคู่ต่อไป ตอนนี้อบต.นอกก็ขึ้นนำอยู่ รุ่นอายุไม่เกิน12 ปี
เปลี่ยน เติ้ลได้ เข้านะ ให้ กดนะกดได้กดนะไม่ได้แล้ว กดได้กดกดได้กด ได้กดนะกดได้กดเยี่ยม กดได้ต้องกดแล้ว พี่โน่พี่โน่ไอ้จิโน่จิโน่จิโน่ลงหน่อยเลยเดี๋ยวบอล
ฟินิก เฮ้ยเร็ว
เร็วได้เยี่ยมต่อเลย ลงมาลงมา
ออกละ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา ต่อเลยต้น วางไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
ชิงมาชิงมาปะ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอ้ย บอลสนามเล่นยาก
โอ้ยฟินิก
เติ้ลมาเติ้ลมา คนหนึ่งก่อน
เออ
โอ้โหเกือบไปเหมือนกันลูกนี้
ไปกดข้างหน้าเลยกดไปเลยเดี๋ยวข้างหน้าจัดเองเลย ไม่ เยี่ยมไปดิ สายทำงานสายทำงานสายทำงาน ตรงกลางตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย ต่อนะต่อนะ ลองไว้ลองไว้
อุ้ยใคร
ใครครับใคร
ใครจุกก่อนจุกจุก พี่ เก็บขวดเออ เต็ม
ไป
จุกใคร
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
หลังตัวให้
อีกคนนึงไหม2 4 5 6อีกคนนึง
ผู้พาต่อเหลา ไอ้เต้นอยู่ล่างเลย
ผู้พาลงมากัน
ขาดอีกตัวนึง
ลงไปอยู่หลัง เล่นโคครับเต้นโคโคโคล่างอ่ะ ระวังระวัง
ไม่ต้องรีบ
ยิงได้ยิง
เออ ตัดตัดตัด
เต้นนั่นแหละล่างโคกันสองคน
นี่นะนี่นะตัวนี้นะขวาซ้ายนะ
เอายกเขายกเต้นเก็บ
ยกนะเก็บ
เอา
ตามรอเลย
โอเค
เอาป้า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ข้างๆไว้ไปนั่นแหละ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ ลึกไป
เร็ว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 
ไป
ให้เลยยับให้เลยยับ
ขยับเลย
ไปลูกไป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 สวยลูก
เยี่ยมอย่างนั้นเลย
ฟินิกซ์ไม่ถึงป้าอุ้ย
ตามได้
โอ้มาแล้ววันนี้เร็ว คนนึง
ตัดครับตัดตัด
แพ้อยู่นะ แพ้อยู่
ต้องจบให้ได้
แพ้อยู่แพ้อยู่หลายเลย
นาทีสุดท้ายแล้ว
สองครับ ไป ก่อนหน้าที่ว่าเก็บบทร่องกันลองขึ้นไปนะอะไรเออ โดนบุพากัน
ซ้ายทำงาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป พ้นนี่
เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา
เฟิร์นไปลูก
กลาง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 ว่างกลางว่าง
ฟินิก เร็ว
ให้เลย ฟินิกไม่เอา
อายุไปเติมข้าไปก่อนคนหนึ่ง
ตามก่อน
ข้าดิ โอ้ย
ไม่เป็นไร
อุ้ยเกือบออกไปนู่น
ไปเลยตัวเลย
ไปได้อะ
เดี๋ยวกับนักกีฬาเจ็บแป๊บนึง หน้าด้านมามึงเรียกนี่หน้าด้าน มา ไว้มามึงเรียกเก็บ มาไว้ด้วยวะ ไม่ต้องหงมา เดินมา
แล้วทำไมเราเสียฟาวอ่ะ
ตัวนี้นะ
ก็ยันเจ็บมือ
มัน
เจ็บมันหนังอ่ะ
ตัวแรกนะปั๊ม
เดินเดิน
แล้วมันจะไม่ได้ยิง
เดินเดินไป
มาเร็วลูก ไอ้ได้ล้มเองไหมเหรอ
ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษอีกครั้ง
ไม่ใช่เลย ล้มเอง
จะตีเสมอได้หรือเปล่าครับ
เอาให้ได้เอา ไอ้ได้อยู่
วันนี้บอลนอกก็นำอยู่1-0
ตัวแรกมันยังเก็บเลย
จริงมาแล้วอยู่ในลูก
แล้ววันนี้แล้วไม่จะต้ม
ประชาชนครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเด็กดอนเด็กเซียนเด็กดอนเด็กเซียน เตรียมตัวให้พร้อม ยิงกับลงนี่โอ้โหครับ ตีเสมอยังไม่ได้ครับโอ้โห
13 นาทีแล้ว ครึ่งละ10 นาที13 นาที
เอาเคลียร์นะเคลียร์นะ เฮ้ยไม่เป่า
อย่าคว้านะอย่าคว้าผมป้า ออกแล้ว ออกไม่ออกกันเอ้า
เตะอัดก็ได้ ช่วย เคลียร์ทีเดียวทีเดียว
เคลียร์เลย ฟินิกระวังนะ หมดแล้ว
หมดเวลาการแข่งขันครับสรุปว่าอบต.นอกก็ เอาชนะ